สวัสดีครับพี่น้องจ๋า How are you today?
ดอกนี้สวยมาก นี่จ้าทุกคนจ้าโอ้ย สวยนะ ตอนนี้ก็ได้ประมาณนี้แล้วนะคะ สวัสดีค่ะพี่น้องจ้าวันนี้ไอพาพี่น้องมาหาอีลอกจ้ะ มาจากเข้าเมืองว่าสิพักผ่อนจะคิดว่ามาย่างออกกำลังกายก็ดีเพราะว่าปกติการแล่นคู่มือไม่เปียกจากแล่นมาย่างจังเกินก็คือเดินป่านะคะ ป่านาของแดงจ้ะ ช่วงนี้ฝนตกคู่มืออีลอกก็หลายคนหาก็หลายเนาะจ้ะเนาะอยู่ที่ว่าการหาอีลอกเนี่ยไอบ่ค่อยชำนาญปานใดน้องปูนี่เพิ่นสิหมาน ไปแม่เบิ่งว่ามื้อนี้จะได้อีลอกพ่อแก่อยู่บ่ โอ้โหดอกแรกแหกหมานใหญ่มากเลยค่ะ น้องปูเห็น วิธีเบิ่งอีหลอกนี่ต้องเบิ่งตรงนี้ แล้วก็กลิ่นของมันจะกระจายแบบว่าถ้ามันเป็นดอกบานกลิ่นมันสิแห้งจ้ะ ไปต่อเลย อันนี้เป็นอีบุกนะจ๊ะหรือเขาเอิ้นกระแบจ้ะที่มีแมงกุจี้เข้ามาอยู่แต่ตอนนี้นะ มันบานยังบ่แห้งดอกมันยังบ่เหม็นดอกกุจี้ดอกกุจี้ว่าซั่นกุจี้ก็ยังบ่เข้ามานะจ๊ะเนาะ บุกนี่ โอ้มันใหญ่ๆเลยจ้ะเดี๋ยวอีกประมาณ 2-3 มื้อพอแหละมันสิมีแมงเข้ามานะปูเนาะอันนี้มันยัง บ่มีจ้ะกุจินี่เห็นว่ามันจะเป็นแบบนี้จ้ะ กระแบ คือว่ากกบุกจ้ะ สวยนะ สวยมากเลยเนาะ อย่างคะตอนนี้เราเจอสมบัติค่ะ อันนี้ก็คือขี้ควายแล้วเราก็จะมีอาหารในตรงนี้นั่นก็คือนี่ค่ะ จะมาปุ๊ มันบ่แม่นแนวน่าเกลียดนะจ๊ะพวกเฮากินกันดีๆเนาะปุ๊เนาะ กุจีขี้ควาย เนี่ย ไปแกงใส่อีลอกนี่แหละแรงนี่แหละกุจีขี้ควาย เมื่อกี้ได้เห็นสองอันเหี้ยไปใส่ นี่จ้ะปูยับมา สองอัน ตัวใหญ่ดีป่ะ นายตอนเป็นเด็กน้อยพี่น้องเลยมากขนาดเลยเห็นขี้ควายอยู่ใส่นี่เล่นหาเลย เอาไปคั่วแซ่บแซ่บ ตายป่ะหันปู เห็นไม่เห็นเลย บ่มีเสียมจ้ะเพราะว่า ไว้สิมาขุดอย่างเนาะ เอ้าสองอันนี้เหรอ ที่พ่อกินบ่ อันนี้กินบ่ได้เลยจ้ะ สองอันก็บ่พอกินดอก เฮ็ดจั่งใดผู้หนึ่งกินขาบ่ เอาดู ผู้หนึ่งกินแขนบ่ นี่จ้านี่นี่ปูเนี่ยมา ตายแล้วล่ะ
นี่มันดุด
อันนี้บ่ได้นี่อันนี้กินบ่ได้
นี่
ใส่
มันดุดอยู่
ใส่
นี่มึงแทน
ไปละ ใส่ นี่
มันก็มีแต่แมงอันนี้
นี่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 บักใหญ่เลย เฮาก็บ่ต้องทิ่มเอาแล้วเนาะเพื่อได้เจอกองใหม่ สมบัติอันใหญ่หลวงนี่นี่ นี่นี่โอ้โหย ขี้ควาย ไปแกงใส่อีลอก ถ้าสมมติมีเสียงเนาะปูเนาะขั่วตามนี่นะ นี่เด้ อู้ยเบอเริ่มเลยเนาะ
ใบไม้
<laughs> ดึง มันม่วนด้วยจ้ะขั่วขี้ควายนี่ วิธีคนอีสานแถวนี้กินหากินไปนี่บางคนคิดว่า หากินไปทั่วทีทั่วแดนหากินไปนี่ดีเด้อนะปูเนาะ นี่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 
แม่
นี่นี่ปูเห็นปะ มีแต่อันใหญ่ๆแล้ว นี่นี่นี่อันนี้กินได้นะคะใส่ปู นี่จ้ะ สีทองนี่กินได้ ไม่ใส่ปูกินได้ มาอ่านกระจิวลงดินแล้วจ้ะ กระจิวคือหยัง กระจิวคือมด ไม่มีแหละจะมาโคกนี่นี่ใส่ บ่ได้อย่างหนึ่งก็ได้แนวนึงนะปุ่นเนาะ
เนี่ย
แม่นี่แหละที่มันไปดุดอยู่ในกระแบจ้ะ
เอ้า
บอกกุจีคือกันแต่กุจีคนละชนิดอะนะ
อ๋อ
อันนั้นนี่นี่ปุ๊
มีเขา
นี่มีเขานะจ๊ะ เพศผู้ค่ะ นี่จ้ะ กินได้นะจ๊ะนี่ เพศผู้ แปลกเนาะอย่างก็อยากจะเป็นเพศผู้นี่ใช่หน่อยก็เพศเมียทุกอย่างเลย นี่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 ปุ๊ จ้ะ อุ้ยอย่าเพิ่งไปสิ อย่าเพิ่งห่อไปก่อนนะจ๊ะ การหาอยู่หากินของคน อีสาน วงพี่น้องไม่แทงเมื่อกี้นี่ ไข่แต่ตาบอด บ่เห็นหุ่ง หมดอย่างเดียว
นี่
ยังก็เอาด้วยจ้ะ จะได้เด้บ่มีเสียมปูนี่ปู เป็นตาหลายเนาะปูเนาะปูปูปู
นี่นะ
ขี้ควายอย่าไปขี้เดียดเพิ่นเลยจ้ะเพราะว่ามันเป็นหญ้าเนาะ ขี้วัวขี้ควายนี่แบบ เพิ่นแบบ อะไรอย่างนะ อันนี้เพิ่นหลายเด้อจ้ะประโยชน์เพิ่นหลาย เป็นปุ๋ยเนาะเป็นปุ๋ยเป็นนั่นเป็นนี่ หลายอย่าง มันก็ไปดีจ้ะ ตัวน้อยนี่ หมดแล้วจ้ะจะให้เบิ่งใหม่นะจ๊ะ ห่อนขนาดเลย เป็นแผลปะ
บ่มีนายเชฟมันบ่ นายจะเบิ่งมาอื่น
นี่จ้าทุกคนจ้าโอ้ย จะแม่นบืนดี เร็ว นี่ว่ามันหมดมันหมดแล้วจ้ะ น้องใหญ่ด้วย บนนี้หมดขนาดเลย ใส่โอ้แม่นี่กินบ่ได้ได้ปะเนี่ย
ได้นะ
ฮะ
นี่เลย
ใส่ มันก็หลายแท้ กองดิโอ้นี่ ตัวเมียแปะแหลก หมดยัง หมดแล้วจ้ะใส่ <laughs> จ้ะน้อง น้องกลับบ้านด้วย แล้วเราก็ได้ อีลอก ไปต่อ ลอกค่ะอุ้ยงู งูเชือก ช่วงนี้เจอแต่เนื้อคู่นายเนาะปู ไปทางใดก็ได้ ไปค่ะ ไปกินเพิ่นจ้ะกินหอมย่างผ่านไปแล้วได้กินกลับมาอีกเจอแล้วจ้ะ เจออันนี้หอมมากเลยนะปูเนาะดอกตัวนี้ This is what they call elok. Or if you want to be polite, you call kulok. Give me some more elok. Yes, thank you. Let's go. น้องปูเพิ่นเห็นนะจ๊ะ นี่จ้ะ ตอนนี้ก็คนละ2แต้ม ถ้าเบิ่งว่าป่านี่ผู้ใดสิได้แต้มหลายกว่ากัน เวลาที่ลก สดๆนี่อย่าพึ่งจับนั่นจับนี่เดี๋ยวจะมันคันจ้ะ ถ้ามันสุกมันจะบ่คัน นี่ค่ะ ถ้าเบิ่งว่าผู้ใดสิได้แต้มหลายเบิ่งท่าทางแล้วสิเป็นน้องปู ไป คนไม่ค่อยบานปานใดเพราะว่าคนหาหลายจ้ะ ค่อนข้างที่จะหายาก เพราะว่ากลมกลืนกับกกไม้ซะเหลือเกิน นะคะ อวบมากตัวนี้ไปกันต่อเลยค่ะ จะยังไงล่ะ โอ้ยเกือบแทงเลย เห็นว่าสตรอเบอรี่เป็นนี่กัน น้องปูเพิ่นเห็นแล้วนะมายับมา งูลาย ทำกันอีกละ จะดอกแบบยังบานนะมึงเนี่ยนะ นี่จ้า สวยๆนะคะ ไปต่อกันเลยค่ะ คนได้ยังไปฝาก ดูสิพี่น้องจ๋า ฟาร์มบุ สวยหอมไหม ตัวนี้บ่หอมนะ มีไหมมันรอดพอยังเพราะมันอยู่ในโคกเนาะปูเนาะถ้าสมมติว่าถ้า
แม่น
บ่หงหกนี่พวกนี้อยู่จ้ะมันสิรอดเพราะว่ามันเป็นสีเดียวกันคนสิบ่เห็นเนาะอันนี้ถ้าเห็นปุ๊บถ้าอยู่ข้างนอกปุ๊บโดดเด่นมากเพราะมันเป็นสีเขียวขาว เห็นได้ชัดจ้า โอ้สวยจังเลย โอ้โหดูสิเธอ ธรรมชาติสร้างสรรค์ ไปลูก กลับด้วยกันงั้นอะ ไปหรือยังไปแล้วค่ะ2 4 6 8ตอนนี้เราได้8ได้9เส้นละได้15เส้นเดี๋ยวเราออกจากป่าที่นี้จะไปทุกคน
โอเค
นี่จ้าทุกคนจ้านี่มันเริ่มแก่แล้วไม่รู้ว่าได้หรือเปล่าแต่ว่า ได้อยู่นะถ้ามันแก่มันจะเป็นแบบนี้จ้ะ เขียวๆถ้ามันสุกมันก็จะเป็นสีแดงกินบ่ได้เลยจ้ะตรงเชิงมันเนี่ยกินไม่ได้ที่นี้คือคุ้มไอบ้านไอบ่กินจังหวัดอื่นอาจจะกินเนาะ ไอก็เห็นว่าจังหวัดอื่นเพิ่นกินอยู่อันนี้ก็แล้วแต่ว่า ใครกินใครไม่กินเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ ไปค่ะนี่นะ สุดแล้ว โอ้สุดโ มีความหลอน ตั้งแต่เห็นงูตัวนั้นหลอนไปหมด
คือพี่เอเลย
นะคะทุกคน มาดูว่า มัน มีแมงกุจีหรือยังตัวนี้ ดอกมันก็เริ่มแก่แล้วนะ มีอะไรยังเนาะ รอดทำไมขามนี่ มีอันนึงจ้ะเดี๋ยวจะเอาให้เบิ่ง นะคะหมดมา ถ้ามันมีอันนึงเนี่ยไม่ต้องลกเลยจ้ะถ้ามีหลายๆอันคือลกเมื่อได้นะบนเนาะอันเดียวนี้เอาไว้เพิ่นเข้าอีกทีหนึ่งจ้ะ
นี่
ไปแล้วเธอ นี่ค่ะ อย่ามาปุ๊ เอ๊ะ นี่
คันแล้วหนึ่ง
อันนี้คันไปจ้ะเนี่ยนะ ไปค่ะ เอวะ หน่อยโพดเนี่ยปู เอาไว้ให้เพิ่นใหญ่ เห็นแล้วจ้า ฝรั่ง ฝรั่ง สวัสดีค่ะพี่น้องจ๋าสิ สวัสดีค่ะพี่น้องจ๋า
สวัสดีครับพี่น้องจ๋า How are you today?
Today I come to searching for อีลอก see here อีลอกปะ
Today?
Here here see
Ah,
ค่ะพ่อใหญ่มาหาอีหลอกน้ำจ้ะมันเหงา เหงาเหงาสาวโรงงาน
I saw that you prepare that you peel
โอ้หมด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 
off.
อัน บายบาย
Bye bye. Bye bye, girls.
จุ๊บ พี่น้องจ๋า
Bye bye, พี่น้องจ๋า See you. You have your photographer, huh?
เนี่ยจุ๊บจุ๊บ
Yup, yup.
นี่ค่ะ อีกซี่เสียนก็สิออกจากโขนี่แล้วจ้ะ สิพอว่ารุ่นกันดอกนี้สวยมาก เธอพระเลย
หันอีกหัน
ใช่ อ๋อ มีกระแบหอมนะแต่มันยังบ่บานยังบ่มีอันนี้หรอก ไปสองเส้นปุ๊บ บวกเลยนะ มีอีกไหม ไปทางนี้ก่อนนะ ตอนนี้ก็ได้ประมาณนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปป่าตรงโน้นค่ะ ได้อีกประมาณ10 เส้นก็จะกลับบ้าน วันนี้ ไอโพสใน Messenger กลุ่มของกุสุมาน28เนาะจ๊ะเนาะ ให้ถามว่าผู้ใดอยากกินก็มาเอา เพราะว่าพวกอายไปหาคู่มือจ้ะ พอได้กินนะจ๊ะเนาะ ก็แบ่งปันเพิ่นบางคนเพิ่นก็อยากกินแต่เพิ่นหาบ่เป็นจ้ะ นี่ก็เลยสิบ่ได้แกงให้พี่น้องเบิ่งดอกเพราะว่าคือว่าหลักที่ให้ โม่จ้ะ ใจแล้วพี่น้องเอ้ย เมือจ้ะ พอกินแล้วล่ะ ว่าพิษ พอแบ่งปันแล้วล่ะ สิพาพี่น้องไปขุดกะปู โป้ มันมัดคาร่าหรืออีหยังนี่ พลึกพลา <laughs> พี่น้องว่าดู หรือว่ามันเป็นอีหยังนี่ ควันไฟเหรอปู พลึกพลา โอ้ แต่เสื้อผ้าร่มจ้ะ ความเป็นจริงมันก็อ้าวอยู่แล้ว แห้งอ้าว ไปใหญ่เนาะจ้ะเนาะ สำหรับวันนี้ KPP ก็ขออนุญาตกลับบ้านก่อนนะคะ เจอกันคลิปใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย